คุณคาปราเนี่ยเขาก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันเชื้อสายออสเตรียไอ้สิ่งที่เขาศึกษาเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือน conceptual map พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าเออเฮ้ยปัญหาสารพัดสารเพเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงระหว่างกันมากมายมหาศาลอย่างไร ก็เริ่มจากตรงนี้เขาบอกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า fundamental dilemma เนาะมันเป็นความย้อนแย้งในระดับพื้นฐานเลย เศรษฐกิจเติบโต แต่ทรัพยากรจำกัด กลับมาที่เรื่องน้ำมัน มีปริมาณการใช้น้ำมันแบบสูงมหาศาล ธรรมดาครับ อะไรก็ตามที่มันมีความต้องการมากใช้กันเยอะ และของมันมีน้อย ราคาก็จะแพง อย่างที่รู้ๆกันอะน้ำมันคือต้นทุนสำหรับการทำทุกอย่าง เป็นเชื้อเพลิงเนาะ เป็นพลังงาน เมื่อน้ำมันขาดแคลน จะคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ มันไม่ใช่ เมื่อน้ำมันขาดแคลน ราคาอาหารก็จะสูงขึ้น จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า food riot หรือการก่อจลาจลเพราะแย่งชิงอาหาร เมื่อปากท้องอดอยากระบบระเบียบสลาย จะเกิดสภาวะ falling state ผสมกับ climate refugee เมื่อสักครู่เนี้ยบางชุมชนที่พยายามจะประคองตัวเองอยู่แล้ว ยังจะมีผู้อพยพมาร่วมแย่งชิง